อันนี้คือขี้หมาจอกครับทำหมาจอก เอ้ย แสดงว่าได้หมาจอกเลยครับนี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ มื้อนี้อยู่ป่าเห็ดอีกแล้วครับพิกัดของเฮามื้อนี้อยู่ที่ ถ้ำเมนครับ บ้านภูอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ ต่อเขตบ้านนา มื้อนี้ผมมาถ่ายเห็ดครับถ่ายเห็ดทุกชนิดเลยทั้งกินได้และกินไม่ได้ครับ ก่อนอื่นมารู้จักกับเห็ดชุดแรกครับ ถึงแม้ว่าผมเรามีมีแม้นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเห็ดนะครับ แต่ผมก็รู้จักวิธีเลือกเห็ดที่กินได้และกินไม่ได้ครับ อย่างเช่นเห็ดอันนี้ครับนี่ อันนี้คือมีเห็นห้อยนอนกินครับนี่เห็นปะ มีนอนกินแสดงว่าเฮามีมันเจอครับ ถ้ามีมันเจออย่าไปเอาครับ อันตรายถึงกับชีวิตนะครับชีวิต นี่เห็ดนี่ จากเห็ดผีเหรอ นี่รู้จักเป็นแต่แซ่บเป็นแต่คือเห็ดดินครับ เป็นแต่กินอยู่แต่นอนมีกินครับ มีรู้จักเลย เออเพราะฉะนั้น ผมก็มีเอาครับ วันนี้มาเห็ด เห็ดอันนี้ครับ เห็ดอันนี้ อันนี้ตอนกินนี่ นี่ลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ ข้างหลังมันแหละเป็นสีค้ำๆแร่ๆครับและมีนอนกิน อันนี้เขาฮ้องว่าเห็ดนาแลครับผม เห็ดนาแล สามารถกินได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อ่า ไปต่อครับ วิธีเอาก็ เอามีดปาดปาดนี้มันออกครับ ได้แล้วดอกนึงครับผม ไปต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมง สิบนาทีครับ เราก็ขึ้นมา ก็เห็นมอไซค์จอดอยู่แล้วคันหนึ่ง ได้ยินเขาว่าทางพี่นะครับเห็ดอ้อ ก็เลยขึ้นมาเบิ่งครับเห็ดละโงกยังมีสักดอก เมื่อวาน เขาเอาลงไปหลายเติบแล้วครับกับเห็ด เห็ดน้ำมะครับสีที่เป็นสีแดงนะ โซนทางพี่นี่ผมเคยได้เห็ดละโงกครับหลาย ผมก็เลยมาเบิ่ง แล้วก็หาต่อไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็ มาผู้เดียวอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาผู้เดียว ทางนี้เคยเคยมาหลายเทื่อแล้วครับ สำหรับการเดินทางผู้เดียวแถวนี้ จากการเบิ่งลักษณะแล้วนี่เห็ดยังมีอ้อครับ อันนี้นะเราเป็นชุดแรก ชุดแรกของเห็ดปีนี้ ทางทำเมนครับ ผมลงไปหัน ผมเคยได้มังหันหลายครับ แต่เห็นห้อยคนยางมาแล้ว เพราะเขาหามาหลายมือครับโซนนี้นะ โซนนี้คือเขาหามาหลายมือแล้ว เขาไปลงไปขายลงไปแกงหลายมือแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่า สงสัย เป็นการตามห้อยเก้าเขาครับ เพราะว่าเห็นห้อยซะ ห้อยซะหาเห็ดนี่มุนๆเลยแถวนี้ นะครับ เห็ด อันนี้เห็ดดินครับ นี่ อันนี้เห็ดดินนี่ ลักษณะของเห็ดดินครับนี่ สีขาว ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ กีบ กีบที่เนี่ยน้อย แกะออกมามีเป็นยางครับแล้วได้ห้อยแมงกินน้อยครับ ถ้าถ้าแกะตีลงมาแล้วเป็นยางนี่ อันนี้คือเห็ดเห็ดเมาเห็ดเบื่อครับ เห็ดพิษ อันนี้คือมีเป็นยางก็แสดงว่า อันนี้คือเห็ดดินครับ เอาได้ เอาวิธีหาเห็ดในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูเห็ด ฤดูเห็ดหลายนี่คือ สำหรับผู้มีเชี่ยวชาญคือ คือแนวผมครับ คือมีเชี่ยวชาญในเรื่องเห็ดนี่ การแนะนำเพื่อหาเห็ดละโงกอย่างเดียวครับ เห็ดละโงกก็คือหาเห็ดละโงกเหลืองครับ เพราะว่าเห็ดละโงกเหลืองนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ มีเป็นพิษ แต่ถ้าเป็นเห็ดละโงกขาวนี่คือมันได้เห็ด เห็ดอ่าเห็ดข่าเห็ดขี้เสดินครับปนนำ มันละแยกมีออกว่า เห็ดละโงกหรือว่าเห็ดข่าเห็ดขี้เสดินนะครับ เห็ดขี้เสดินนี่คือเห็ดพิษนะครับ อันนี้คือเห็ดนาแลครับนี่ ลักษณะของเห็ดนาแล หลังมันละแลครับ หลังมันจะเป็นสีคล้ำๆนี่ อันนี้กินได้แน่นอนเนี่ยเอาครับ ลักษณะแบบนี้ครับคือเห็ดคล้ายๆเห็ดละโงกบ่นี่ นี่คล้ายๆเห็ดละโงกครับ แต่มันมีแม่นเห็ดละโงกครับ มันเป็นเห็ดพิษ เขาฮ้องว่าเห็ดละงากหรือว่าเห็ดขี้เสดินบางคนฮ้องนะครับ กะลักษณะของตีนมันก็คือเดียวครับ แต่มันได้อันนี้นี่ มันได้อันนี้อยู่นี่ นี่มันได้กีบ มันได้ตัวนี้นะอยู่นี่ครับ กีบมันก็เป็นแบบนี้ครับ เหมือนเห็ดละโงก แต่ไม่ใช่เด้อ มันกินไม่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นเห็ดพิษครับ มาหาเห็ดมื้อนี้รู้สึกว่า มาช้าไปครับสำหรับภูนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็ขึ้นทางภูจกอครับ แต่ว่าเขาว่าทาง ทางพี่นี่เขาหามาเขามาหาหลายมื้อแล้วนะครับ เขาพ้นลงไปหลายมื้อแล้ว เขามีอ๋อครับ เขาย่านบักผู้ไทยมุกมาเห็น เขาว่าเนี่ยอ๋อเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวบักผู้ไทยมุกมาเห็นมันจะถ่ายคลิป บอพิกัดหมู่ เดี๋ยวไทยบ้านอื่นมันแตะตื่นมากเขาว่าฉะนั้นเด้ เขาก็เลยมีอ๋อครับ จอบกินอยู่ผู้เดียวอยู่ กระโพดกระกายเด้ อันนี้คือลักษณะของเห็ด ขี้เสดินหรือว่าเห็ดละงากที่สมบูรณ์แบบนะครับนี่ ถ้าเป็นไข่นี่คือเบื้องยะครับแต่ถ้าออกมาแบบนี้นี่สีมันจะเป็นแบบนี้ครับ สีมันแร่ๆแบบนี้แล้วก็นี่ตีนมันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ก็นี่มันมันละมือคือครับเห็ดละโงกแต่มันมีแมนครับ ถ้ามีมันเจอก็มีต้องเอาครับอันตราย อันนี้เห็ดอันนี้ ภาษาบ้านค่อยฮ้องว่าเห็ดน้ำมะครับสีสันมาอันละไม่น่ากินครับเป็นสีแดงอันตราย แต่ว่ามันสามารถกินได้ครับ กินได้แน่นอนอันนี้เขาฮ้องเห็ดน้ำมะครับ นี่ลักษณะ อ่าทางเทิง ดอกมันจะเป็นสีแดงครับทางเตอเป็นสีขาวกีบกีบ อ่าห้างครับ นี่มีหนอนเจาะ อันนี้คือกินได้ครับ ตอนนี้อยู่ด่านภูถ้ำเมนครับ แล้วให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมมาไล่ทุกๆผู้นะครับเนาะ เอาผู้จกอก่อนเนาะ อันนี้ผู้จกอครับ ผู้จกอ ไปเซอร์อ่าโคกระโตนภูหิเหล็กไฟครับ ภูหิเหล็กไฟอะนะ ภูกิ้วต้นไม้บังครับ เนี่ย ภูกิ้วคือตัวนั้นครับภูกิ้ว อันนี้คือภูผาขาวครับภูผาขาว อ่าทำโซมครับ อ่าเป็นเป็นห้อง เป็นห้องเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับผามย้อยเนี่ยภูนี่นะ ภูผาขาวอันนั้นคือทำโซมครับ ทำโซมเดี๋ยวซูมเบิ้ง อันนั้นนะครับนั่นละอันนั้นคือทำโซมครับ หลังทำโซมไปก็คือเอ่อ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับผามย้อยร้อยเอ็ด กะ ไปพูนก็คือ อ่า ผากิ้วล่มแล้วก็ผามย้อยครับเจดีย์ชัยมงคลผาพยอมทางพุนครับ จุดที่ยืนอยู่คือภูทำเมนครับนี่ ต่อกับภูผาแดงครับ หาเห็ดครับ หาเห็ด นี่หาเห็ดเด้อนี่ โอ้ย ด่านนี้ สุดยอด หาเห็ดต่อครับ เห็ดที่เห็นแล้วมันเป็นสีงามๆครับ ดอกงามๆนี่ คือถ้าเฮามีมันเจอเฮามีต้องเอาครับ อันตราย มันถึงกับชีวิตนะครับ อย่าเสี่ยงกับเห็ดนะครับ อย่าเสี่ยงกับเห็ดพิษ ตกลงจะหาเห็ดหรือว่าผจญภัย อันนี้คือขี้หมาจอกครับ ทำหมาจอก เอ้ย แสดงว่าได้หมาจอกเลยครับนี่ เนี่ย ขี้ครับ ขี้สุนัขจิ้งจอก หรือขี้เห็นมีจักครับ มีเห็นกะจิ้งจอกครับผม
ปรากฏว่ามาฮอดเป็นหม้องนี้เป็นที่น่าเสียดายครับ ฉุกเฉินก็คือแบตหมดครับ ก็เลยต้องได้จบหม้องนี้แบบกะทันหันเลย ก็เลยมีได้ลงเลยครับ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม